ถ้ามีเงิน30 ล้าน อยากจะเอาไปทำอะไร
อยากไปทำอะไรหรอ เป้าหมายในชีวิตก่อนก็คือเรื่องการทำบุญก็เอาไปทำฮาเลมช่วยเหลือเด็กผู้ชายที่ด้อยโอกาสในการที่เขาจะต้องทำงานหนักเพราะเรารู้สึกว่าเราอะทำงานหนักได้แต่ผู้ชายต้องไม่เหนื่อยและผู้ชายต้องกินอิ่มจะช่วยเหลือตรงนี้ค่ะเป็นเรื่องของการทำบุญอย่างหนึ่งซึ่งเราก็ happy เราชอบทำบุญกับเด็กผู้ชายให้เขามาเดินเล่นในบ้านเราอะไรเงี้ยมีสระว่ายน้ำให้เขาสักนิดนึงมีจากุชชี่น้ำเดือดปุดปุดปุดเพราะว่า30 ล้านเนี่ย คิดแล้วก็อยากเป็นจริงกันนะคิดแล้วก็อยากเป็นจริงกันนะบั้นปลายชีวิตกูเลยอะกูขอแค่นี้แหละ <laughs> ความคิดกูคนเดียวอะมันอาจจะเป็นความคิดที่แย่ในสายตาคนอื่นนะ
อืม
แต่เดี๋ยวกูคิดว่าลองโทรถามเพื่อนๆคนที่กูรู้จักเขาอาจจะมีความคิดดีๆก็ได้ว่า30 ล้านเอาไปทำอะไร
แล้วเพื่อนพวกนี้มึงไว้ใจกี่เปอร์เซ็นต์
เพื่อนพวกเนี้ยกูให้แค่50เพราะว่าเขาไม่เคยให้เงินกูนะ
50 เองเหรอ ถ้าให้เงินอ่ะ
มันคือความจริงใจเพื่อนเพื่อนตายเว้ย
เออ
มันคืออะไร
ว่าไงมาดามต้นหอม
อีบ้าขับรถอยู่ว่าไง
ชอบโทรมาตอนหน้าสดเนี่ย
มาแล้ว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 สวัสดีค่ะตอนนี้คุณอยู่ในรายการ Tonhorm Chaneeindi เรามีคำถามถามคุณหนึ่งคำถามถ้าได้เงิน30 ล้านจะเอาไปทำอะไร
เออ
ให้กูได้จากอะไรอ่ะ
แม่จะนับก่อนว่าครบไหม
เราก็คงต้อง ดูที่มาก่อนนะว่าเงิน30ที่ได้เนี่ยมันได้มาจากอะไร
เอาไปให้แม่ครับ30 ล้านผมจะให้แม่
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
สมมุติใช่ไหมครับ
สมมุติอยู่แล้วค่ะ
สมมติว่าลูกสาวให้มานะแบบพี่มีลูกสาวใช่ไหมถ้าลูกสาวให้เงินพี่มาพี่ก็ดีใจมากพี่ก็จะเก็บเงินไว้แล้วก็เอาไว้ให้เขาตอนแต่งงานแบบไม่อยากจะใช้เงินของเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถ้ามีเงิน30 ล้านผมคิดง่ายมากเปิดอาบอบนวดครับทางของผมโดยที่ผมจะจ้างคุณหอมเนี่ยเป็นแม่เล้านะคอยดูว่าเด็กอะไรยังไงต้องคัดอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับ
อ๋อแล้วใครเป็นกัปตันคอย test เด็ก
กัปตันเนี่ยจะมีพ่อป๋องพบประสบการณ์เยอะ
อุ้ยกะหรี่จะเหลืองเลยนะเพราะสาย burn นะคนนั้นอะ
<laughs> ไม่แต่30 ล้านผมเปิดอาบอบนวดจริงผมเปิดแบบถูกกฎหมายนะต้องรอถูกกฎหมายก่อนนะแล้วเปิดนะ
เออ ใช่ใช่เพราะถ้าไม่ถูกกฎหมายเนี่ยคือในประเทศไทยมันไม่มีอยู่แล้วคุณรู้ใช่ไหมล่ะ
จริงนะผมก็ต้องให้ค่าหน่วยกิตน้องๆผมหลายๆคนนะฮะ30 ล้านคงเรียนถึงปริญญาเอกเลยฮะคงเรียนถึงปริญญาเอกเลยฮะคงต้องเป็นอย่างนั้นนะ
จ้างมือปืนฮะ
จ้างมาทำเหี้ยอะไรคะ
ยิงเมีย แต่ผมต้องจ้างถึง3 คนเพราะว่าคนเดียวไม่น่าจะเอาอยู่เพราะยิ่งตายยาก
<laughs> อันนี้จากใจเลยพูดเล่นใช่ไหม
คิดมา10 กว่าปีแล้วคิดมา10 กว่าปีแล้ว
<laughs> นี่เมื่อกี้เนี้ยกูอะโทรไปหาอีแจ๊ดมาวิดีโอคอลแล้วกูถามว่าถ้ามีเงิน30 ล้านนะมันจะไปทำอะไรมันบอกจะไปจ้างมือปืน3 คนมายิงมึงมันบอกว่ามือปืนคนเดียวอะมันเอามึงไม่อยู่
กูหนังเหนียวตายยากอ่ะมันก็คงจะรู้เดี๋ยวกูเติมเอฟเฟกต์หน้ากูก่อนดิฉันจะเอาไปซื้อลอตเตอรี่ให้หมดเลยค่ะแล้วก็มีสามีใหม่
โอ๊ย แล้วสามีเก่าล่ะคะ
เทค่ะเทเท
ฉันว่าฉันใช้ไม่หมดหรอกอีกไม่กี่ปีฉันว่าฉันก็น่าจะหมดลมแล้วว่าฉันจะแบ่งเศษ2 ส่วน 3ไปบริจาคให้การกุศลค่ะ
อุ้ย2 ส่วน 3เลยนะ อีกหนึ่งส่วนล่ะ
ฉันเห็นตามขึ้นป้ายไวนิลที่แบบรับซื้อไวน์เก่ารับซื้อเหล้าเก่าแล้วก็รับซื้อกระเพาะปลาเก่ารู้สึกว่ามันยังแบบมันตกทอดได้
กระเพาะปลานะไปเก็บไว้ในงานคุณจะมีกระเพาะปลาแน่นอน
ใช่ค่ะ
ให้ปกป้องค่ะ
เฮ้ยนี่คือคนที่ดีที่สุดให้ปกป้องเท่าไหร่คะ
3ค่ะ
30 ล้านเลยใช่ไหมคะ
3 บาท3 บาทค่ะ
3 บาทเอาให้ไปคาบหรือไงคะ
ก็จะเอาไป อ๋อ จะเอาไปซื้อเรือ
อ๋อจะไปขายก๋วยเตี๋ยวเรือ
อะไรอย่างเงี้ยเอาคือไปทำแบบต่อเนื่องไปเรื่อยๆได้มีเงินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ อ๋องจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งให้กับคุณแม่ค่ะ แต่คุณแม่ของอ๋องเป็นคนดีนะคะ เพราะว่าคุณอ๋องเนี่ยมีแม่เมื่อพร้อม มีแม่เมื่อพร้อมค่ะ แล้วอ๋องก็จะแบ่งส่วนหนึ่งนะคะ ไว้ทำธุรกิจค่ะ แล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งนะคะ ไว้ให้ ลูกๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อเอาไปซื้อเรือสปีดโบ๊ทลูก <laughs> ถ้าเกิดได้30 ล้านใช่ไหมลูกแม่ก็จะแบ่งเป็นส่วนๆไปนะลูกนะ ส่วนหนึ่งก็ไปทำค่ายให้ผัวแม่อะไรเงี้ย
ค่ายเพลงหรือค่ายมวย
ค่ายเพลงลูก แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็แม่ก็เก็บไว้ให้ตัวแม่อะไรเงี้ยและอีกส่วนหนึ่งก็ไว้ให้ลูกอะไรเงี้ย
อ
ประมาณเนี้ยแบ่งเป็นสามืส่วน
ม แม่เราจะไปไหน
แล้วลูกอ่ะลูกจะไงจะเป็นนักร้องในค่ายแม่อยู่ไหมอะไรเงี้ย
แม่แค่นี้นะสัญญาณไม่ดีเลยอ่ะลาก่อนค่ะแค่นี้นะไปตามอีนุ้ยนะอ๋อสวัสดีค่ะ
ส่งให้ดีส่งให้ดีสีส่งให้
เออ แม่แค่นี้ละแค่นี้ละเออ
สำหรับเราเหรอ ถ้าเราได้เงิน30 ล้านมา เราก็จะเอาให้แม่ทุกบาททุกสตางค์ครับ
เออ
ครอบครัวเรามีระบบนี้ก็คือกระเป๋าลูกกับกระเป๋าแม่เป็นกระเป๋าเดียวกันแต่สุดท้ายแล้วแม่จะให้เราเป็นคนจัดการและบริหารเพราะฉะนั้นเนี่ย
ผู้จัดการแม่ใครเป็นผู้จัดการมรดก
ถ้า มึงอย่าไปพูดอย่างนี้ คือหมายความว่าแม่จะบอกว่าถ้ามีรายรับเข้ามา30 ล้านเนี่ยจะให้แม่เป็นคนจัดการว่าจะต้องอะไรอยู่ตรงไหนยังไงบ้าง คนที่ชื่อว่าเป็นแม่ยังไงเขาต้องดูแลผลประโยชน์สูงสุดให้กับลูก
แม่ทุกคนเลยเหรอ
แม่ของตูมครับ
โอเค
เอามาให้ลูกให้เมียให้ลูกให้เมียตอบแบบสร้างภาพ
อ่ะเราไม่ต้องให้พ่อเขาเป็นคนเลี้ยงเหรอพ่อของเด็กจริงๆอ่ะ
พ่อเขาเอ้า ก็กูเนี่ยพ่อเขา
ถ้าได้เงิน30 ล้านจะเอาไปทำอะไร
ตีหม้อหมดเลยตีหม้อหมดเลย
ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังเลยจริงๆอ่ะ
ตีหม้อยันเสียชีวิต ใช้ทุกวันไปทุกวัน
นึกภาพตัวเองเสียชีวิตบรรยายให้หน่อย
ตอนเสียชีวิตตอนนั้นก็น่าจะอายุประมาณสัก60นะแต่ว่าตีตั้งแต่30นะ
เออ
ตีเรื่อยๆอ่ะวัน60ก็คือแบบเบื่อแล้วแหละก็เลยเอาเงินที่เหลือทั้งหมดน่าจะสักประมาณ7 ล้าน8 ล้านเอาผู้หญิง100 กว่าคนนะลุมมันจนตายเลยอ่ะเอาผู้หญิงก็คือเอา ถูหน้าแล้วก็จังหวะนั้นก็คือ ไอ้เข้าไปในแบบไอ้นั่นพี่หลอดลมอ่ะแล้วก็ ก็ตายอ่ะ
คนล่าเหี้ยคุณอะขอบคุณคุณนิกกี้มากค่ะคุณกำลังอยู่กับรายการ Tonhorm Chaneeindi นอนหน้าเยี่ยมากเลยนะคะ
ทำไมพอเรตติ้งไม่มีก็โทรหากูละ
ไม่ใช่แค่มึงคนเดียวโทรหาคนทั้งวงการเลยตอนนี้เรามีหนึ่งคำถามที่จะถามคุณเราจะถามว่าถ้าคุณมีเงิน30ล้านคุณจะเอาไปทำอะไรคะ ซื้อไหมซื้อผัวให้ลูกแต่เด็กเลยไหม
สัตว์เหี้ยผมจะหาผัวให้คุณคนหนึ่ง ให้คุณใช้ปีละล้านในการเปย์ผัว30
อุ้ย
ปี
อยากไปไหว้พระให้มึงถูกเลยว่ะ
เออเฮ้ยนี่หอมมีเพื่อนมาหามึงอ่ะมีคนหนึ่งที่ก็อยากเจอไอ้ขิงไงมึงจำไอ้ขิงได้ปะ
ใครวะ
เนี่ยไอ้ขิง
ไอ้สัตว์
<laughs> ก็นึกว่ามึงจำได้ไอ้ขิงไงเดี๋ยวนี้โซเชียลกระหน่ำเลยนะเดี๋ยวนี้ YouTube ไม่เบานะ
ไม่ได้ยังไม่แตะ500,000เลยเอายอดคืนมาก่อนหลังจากที่โดนแฮ็กคน unfollow ไปแบบเป็นหมื่น
unfollow นั้นมันไม่ใช่โดนแฮ็กหรอกเขาเกลียดมึงเขาเกลียดมึง
เชี่ยไอ้ขิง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  แค่นี้นะสวัสดีค่ะคุณแจงบ๊ายบายโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณอาไก่ค่ะขอบคุณคุณป๋อมแปมสวัสดีค่ะขอบคุณคุณอ่องค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากครับคุณแจ็คโอเคบ๊ายบายขอบคุณครับพี่บอลขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะคุณรัศมีแขค่ะแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
หมอยนี่ไม่ใช่หมอยมันคือฝอยขัดแต่นี่ไม่ใช่มันคือตับของ มันคือที่จอด ควยรัก
เอ้ยกับแล้วมันมวยคู่เอกไปแล้ว
นี่เพื่อแจ็คโปรดิวเซอร์นะก็เลยโทรมาเอากรใหม่ให้เลือกใช้เลย
ก่อนที่สองเชิญ
มองรูปโป๊ทีไรใจห่อเหี่ยวแสนเปล่าเปลี่ยวดวงจิตคิดไฉนเมียเป็นเมนไม่รู้ทำฉันใดต้องทำร้ายตัวเองอีกแล้วเราไปชักว่าวก่อนนะครับ
อ่ะวางอย่างเงี้ย โทรมาเพื่อเนี่ย แล้วพูดแล้วก็วางกูไม่สามารถตอบโต้อะไรเขาได้นะกูก็ต้องฟังเขาจนจบแหละ แต่ถ้าพักเขานึกอะไรออกเขาก็โทรมาอีก กูไม่เข้าใจคนอย่างเขานะแต่ว่าเขาก็ใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้อย่างมีความสุขนะคนแบบนี้นะ